โอเคดีครับป๋า
ผมเบื่อวุฒิมาก
วันนี้มา มาแบบว่าอะไรนะ
หกโมงเลย
หกโมงเจ็ดโมงอ่ะ
ตามเวลาราชการเลย
มามืดทุกที ครับ
วุฒิ
วันนี้วันนี้ได้ข่าวป๋ามีของดีมาให้ดู ครับ อืม หนึ่งเก้าหนึ่งอีกแล้ว
เคยเห็น เคยเห็นสวยๆอย่างนี้ไหม
โอ้ยไม่เห็นไม่เคยเห็นป๋าเนี่ยเงา
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
เงาวับเลยเนี่ย
ตัวหนังสือคมชัด
เดิมมันเดิมเลยฮะหรือไงฮะ
นะ มันเป็น government ตัวเดิมที่ ที่จุดสี่ห้า government นะ
อืม
เอ่อ ดูม้าดูม้า
อันนี้ผิวเรียบกริบเลยป่ะ
เดิม
ย้อนยุคไหมฮะอันนี้
ย้อนย้อน
อืม
มัน
ก็เป็นเป็นโมเดลเจ็ดศูนย์เนาะ
ผมว่ามันเป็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 นเจ็ดศูนย์เป็น government นะ
อ่า
government นะ ไม่ใช่ย้อนยุค
แต่สวยนะ
เป็นปืน ปืนเก่าที่เจ้าของเขา เขาเก็บรักษาดีหน่อยอ่ะ
โอ้โหสี่ห้าเนี่ยยังไงก็สวยป่ะ
นะ นะ
ครับ
เขาเก็บรักษาดีหน่อย
ครับ
แม็กก็ เนี่ยนะ
อืมครับ
นะ นะ
โอ้โหป่าสุดยอดเลยสวยตัวนี้
เดี๋ยวนะ
ครับ
ตัวเนี้ย คือมันเป็น government ที่ เอ่อที่ที่หาสวยๆยากอะตอนเนี้ย
ครับ
ตอนนี้ไม่ค่อยมี แล้วก็พอดีพวกเขา เขาก็
มาสักความสะอาด
เขาก็ขอเขาฝากมาฝากไว้ เขาบอกป๋าดูให้หน่อย ล้างทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับ
ใช่ไหม
อือหือ
เพราะปืนเดิมๆเนี่ยมันพวกนี้มันหาหายาก
ครับ
นะอย่างปีพวกนี้มันปีเจ็ดศูนย์เนี่ยมันไปเท่าไหร่ละกี่ปีละ
โอ้ ป๋า
ใช่ไหม
น่าสามห้าสิบปีแล้วมั้งป๋าตอนเนี้ย
เอาไปสวยอย่างนี้มันค่อนข้างจะ
ครับ
หายาก มีคนที่โทรมาถามเนี่ยผมจำไม่ได้เขาถาม เขาถามหาปืนหรือว่าถามอะไรไม่รู้เนี่ย
อืม
เคยเคยเคยคุยกันแต่ว่า
ครับ
นะดูนี่ลำ
โอ้โห
ถ้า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 เป็นเป็นของของแท้นะมันจะมี อันนี้ติดอยู่นี่เลยตัวเลขตัวนี้จะปืนเลขปืนจะเท่ากันหมด
ครับ ตรงกัน
ตรงกันจะตรงกันในลำเริ่มอะไรพวกนี้มันจะ body เดียวกัน อย่างเลขปืนอย่างนี้ไหม
อื ม
เห็นไหมมันก็มันก็จะตรงกัน
ครับ
เห็นไหม
โอเค
เนี่ยฝาประกับเนี่ยเป็นเดิม
อืม
ๆนะก็มันจุ หกเจ็ดนัด
ตามมาตรฐานฐานนะเจ็ดนัดเนาะ
มาตรฐานใช่แล้วก็ใส่ใส่แม็กสิบนัดได้นะ แม็กสิบนัด
อันนี้อันนี้สิบนัดนะครับ
ใช่ แล้วก็ใส่ได้ อ่า
เพราะมันเป็นโมเดลเดียวกันนะครับนี่ไงก็จะประมาณนี้
เห็นไหม
เออก็ก็
โค้ดน่ะมันใส่ด้วยกันไหมสิบนั่นแหละใส่ด้วยกันได้หมดไหม
ครับนี่แม็กซิมัสของโกขับนะครับ
ใช่
โอ้โห ตัวนี้ก็สวยครับป๋า สวยอีกแล้ว
คือเราก็พยายามที่จะหาปืนที่มัน สวยๆมาลงให้ดูให้คนอื่นเขาเขาเข้าใจเขารู้เพราะว่าตัวเนี้ย แบบเนี้ยที่เรา เราลง เราลงคลิปไปหลายแล้วใช่ไหมใช่ไหมเยอะนะ
ครับครับใช่ใช่ใช่เยอะเยอะ
เราลงอธิบายหมดแล้วว่าปืนพวกเนี้ยมันจะต้องมีหลังอ่อนมีกดหลังอ่อนยิง
อ่าใช่ใช่
มันเป็น safe ของมันมี safe มีหลังอ่อน
อืม ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือเราอธิบายไปเยอะแต่ว่า ความสวยของปืนเนี่ยบางทีบางทีแบบบางรุ่นบางยี่ห้อมันไม่ไม่มี
ครับ
อันนี้พอเราไปเจอปืนที่มันสวยๆขึ้นเนี่ย
อ่า
เราก็คิดถึง เอฟ ซี ว่าเฮ้ยให้ดูสินะ
แต่นี่สวยจริงนะป๋า
อ่า
แบบแรกนึกว่าเป็นสามแปดซูเปอร์ไม่ใช่นะสี่ห้านะ
มันทรงเดียวกัน
ทรงเดียวกันนะ
ทรงเดียวซุปเปอร์ก็ทรงเดียวกัน
ครับ อือหือ
นะเป็นศูนย์ตาย
ครับ
นะ
นี่ฮะ
ทรงเดียวกัน
โอ้โห
ขนาดขนาดตัวนี้ยังเจ็บมือเลย
ใช่ครับนี่คมกิ๊บเลยนะ
อืม เพียงแต่ว่าเจ้าของเขาไม่ให้ขึ้นลำสไลด์ให้ดูนี่
อ่าครับครับครับ
นะเราต้องเข้าใจเพราะว่าเขาฝากเรามาเนี่ยเราก็ ช่วยดูดูแลเขาหน่อย
เนาะ ตอนแรกว่าจะขอป่าขึ้นหน่อยป่าห้ามขึ้นตัวนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่า
คือคือคือส่วนมากปืนเนี่ย
อ่า
เราเราก็จะไม่ให้ไม่ให้ให้ขึ้นลำอยู่แล้วนอกจากที่จะว่า
อืม
เออมันเป็นปืนที่แบบ ราคา
ราคาไม่แรงมาก
ไม่แรงมาก แต่ถ้าเป็นสี่ห้าแบบนี้มันราคามันค่อนข้างแรงไง ราคามันตามร้านอันนี้แขกขายก็บอกแสนสี่หมื่นห้าพัน
โอ้โห
แล้วอย่างเงี้ยมัน แสนสี่หมื่นห้าพัน
อืม
มีคนหา
โห
เพราะมันสวยอย่างเงี้ย
ครับ สวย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 ครับสวยอันนี้ปืน มาทำความสะอาดนะ
อืม
เราไม่ได้ขายนะป๋าไม่ได้ขายนะ
ไม่ได้ขายเพราะเรามาล้างเช็ดให้เขาเนี่ยเขาให้เราดูเนี่ยว่าเอ้ยนี่มัน
อ่าใช่ เออสวยป่ะอันนี้ปืนเหล็กนะป๋านะ
ใช่เป็นเหล็กทั้งตัว
โอเค ขึ้นไม่ได้ก็ ลูบๆคำได้ครับนี่
เดี๋ยวรูปคำ
อืม โอ้โหใช่ต้องดูแลนะเพราะมันเป็นเหล็กล้วนนะป๋า นะครับ
เพราะ
ไม่ดูแลนี่สนิมมาเลยนะ
ใช่เพราะว่าปกติว่ามีวุฒิมาต้องขึ้นทุกที
ใช่ใช่ใช่
เราต้องบอกก่อนว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้โห นี่เงา เงาและงาม ตามท้องเรื่องจริง
ปืนปืนเขาเก็บดี
ๆอ่าใช่ใช่ใช่
เขาเก็บดีเขาเขารักษาปืนเขาเป็นคนที่เล่นปืนเขาก็รักษา
ครับ
แล้วก็
อืม
มาหาเราแล้วก็ ทำอะไรก็เช็ดให้เขา เขาบอกว่าเฮ้ยเอาไปออก
อืม
ให้หน่อยสิไปลงยูทูบไม่แนะนำให้คนเพื่อนฝูงรู้จักไหม
เป็นเนาะ
ตัวอักษรนี่กิ๊บเลย
โค government model
คมชัดเนี่ย จุดสี่ห้าคมไม่มีเดียว
โอ้โห มาหลังอีก มาใหญ่ไหมเนี่ยป๋า มากลาง
มาจาก
โอ้โห อืม สวยทุก
ดูดูแล้วสวยทุกมุมอ่ะ
เออ สวยป่ะ
จะหงายท้องจะเดินหน้าจะ
มันมันคลาสสิกดีนะครับ
อะไร มันคลาสสิกใช่
โค้จุดสี่ห้าเนี่ยคลาสสิกมาก
อืม
ไม่ธรรมดาตัวนี้ ยังไงก็สุดยอดตัวนี้
เดี๋ยวตัวนี้มันสุดยอดใช่ไหม
อ่า
คือในสุดยอดเมื่อปีเจ็ดศูนย์
ครับ
แต่มาดูปีเก้าศูนย์
อ่าหรือเก้าศูนย์ครับ
เก้าศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์มีหมด นะ
โอเค นี่ตัวนี้เลย สีเดียวกับผมเลยนะป๋า บลู
ตัวนี้เป็นโทฟี่โกงขับ
นี่ฮะ ชวบเงาวับเลย โทฟี่โท โกขับนะครับ
โอ้ครับ
จุดสี่ห้า
ใช่
สเตนเลส
เป็นสแตนเลส
อืม ครับ
แล้วเขาเปลี่ยนเปลี่ยนศูนย์มาเป็นศูนย์ fiber optic
แดงวับเลย
นะไฟเบอร์ออปติก
ครับ
fiber optic ก็ช่วยในการที่เล็งเล็งจากหลัง มาถึงหน้าเนี่ยเล็งให้มัน
อ่าเล็งเล็งเล็งจากข้างหลังไม่ได้เนี่ยแบบนี้เห็น
แบบชัด ให้มันชัดขึ้น
มันเห็นจุดแดงแบบเนี้ย
นะ เห็นจุดแดงเงี้ยมันชัดขึ้น
อ่า โอเคครับ
ใช่ไหมปืนยิงเป้า นะ
ตัวนี้เป็นซีรีส์แปดศูนย์ใช่ไหมเลย
นี่เป็นเป็นเอ่อเป็นแปดสิบ
โอ้โห นี่ก็สวยครับ อืม
นี่แต่มีเหมือนกันหมด
หางหาง หางเป็ดเป็นงอนขึ้นอ่ะ
นี่นะ ใช่คือคือ สมัย
นี่ไง
<coughs> คือสมัยก่อนกับสมัยใหม่เนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอ่อมันจะเป็นหางปลาที่มันกดลง
อ่ะ ครับ กดลงนะมา
นะยิงพอยิงแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้ตุ้มตุ้มเนี่ยบางทีมันเอ่อผมบอกว่ามันเจ็บมือตรงนี้
ตุ้มตุ้มใช่ไหมอ่า ครับ
เขาก็เลยทำมาใหม่นี่แปดมีแปดศูนย์ปีเก้าศูนย์ก็จะทำขึ้นมาใหม่เป็นหางเนี่ย
ครับ
นะ
อืม
ให้รับรับรับกับ มือยิงแล้วมันก็
โอ้ยแต่สวยไปเนาะตัวเนี้ย เงาวับเลยอ่ะ ก็เป็นโมเดลเหมือนกันเนาะเนี่ย สวยเลยอ่ะแบบ
เข้าถึงกันปีนี้ปีนี้เหมือนกันใช่
ด้ามจีเท็น ด้วย อื้อหือ เงาวับเลยครับป๋าตัวนี้
ศูนย์ตัวนี้ศูนย์ตัวนี้ใช้ปรับได้นะ
ไม่ทับ อ่าศูนย์ศูนย์ก็คือปรับปรับได้นะครับซ้ายขวา
ใช่ไหม
ได้ โอ้โหตัวนี้
ก็จะเหมือนทุกตัวคือ เลขมีเลขลำกล้องมันจะรันกันกับเลขที่ที่มีอยู่
ต้องให้ตรงกันนะ
ตรง
อ่าครับ ตัวนี้ก็เป็น
รู้จะ รู้จะชอบอย่างเงี้ยจะชอบ ชอบทุกอย่าง
นี่ผมชอบตัวนี้
ชอบทุกอย่างรู้ก็ชอบ
สีน้ำเงินผมไงสีน้ำเงินของผมป๋า
ใช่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 
อ่าครับ
แต่แต่แกไม่ได้ใช้แกให้คนอื่นใช้
อ่า <laughs> เราก็ สวยเลยครับตัวนี้
ก็ว่าเม้นเหมือนกัน
ใช่ก็ก็ไม่เหมือนกันเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆตัวนี้เหมือนกันป่ะ นั่นไงครับนี่ อืม โอ้โห เท่แล้วป๋า หารูปป๋ามา นี่ล่ะนี่ครับ
ไม่ใช่ พีวิทย์นะ
จอห์นวิก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs>
ตั้งแต่แม็กก็เหมือนเดิมบรรจุได้สิบนัด
รุ่นรุ่นนี้แม็กแม็กจะยาวหน่อยครับมันจะพอดีแบบนี้เลยครับ
ใช่
ก็อ๋อรุ่นแต่ว่านี่รุ่นใหม่กว่าของผมป่ะใช่ไหม
ไม่กว่าไม่กว่าของคุณมันธรรมดา
ของผมมันแปดนัดหรือเก้านัดไม่รู้
ประมาณประมาณแปด
อันนี้สิบนัดเลยครับ
นี่สิบนะ แม็กแม็กนี่สิบนัดแล้วมันจะเป็นแว่นอย่างงี้มั้ง
โอ
นี่สิบ้นัดหมดอะยาวหรือได้ใส่ยาวไปอีกนี่เห็นไหม ถ้าคุณใส่ยาวอีกมันก็จะยาวอีก
โห อันนี้กี่นัดไปเนี่ย
สิบมั้ง
สิบกว่า
นี่มันสิบแล้ว
สิบกว่าเนี่ยป๋า
สิบแล้วสิบสองแล้วนะ
โอ
คือใส่พวกนี้มันก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดหนึ่งปกติเป็นตัวนี้ใช่ไหมนี่ตัวนี้ก็จะเสริมมา
้
อืม
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ
เห็นไหม นะ มันก็จะยาวไปอีกอาจจะเพิ่มได้สักสองเม็ดมั้ง
ใช่ใช่สองเมตรป่ะสิบสองนัดอะ
ใช่ไหม
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้น่าสนใจครับเป็น อันนี้กี่นัดป่ะโทษโทษ
เท่ากันเท่ากันเลย
อ๋ออันนี้
ตัวนี้จะเท่ากัน
สิบนัด อันนี้สิบนัดเท่ากันอ๋อมีแม็กเสริมมา สิบสองนัดแม็กยาว
ใช่ ตัวนี้ก็จะให้ ง่าย
อืม
แม็กแม็กโคนว่ะตีขาโคน
ตัวนี้ครับป๋า ตัวนี้ไม่ใช่ของโค้ดมั้งป๋า
ใช่ไหมใช่เดี๋ยวม้าตัวเริ่มเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นของน้ำรุ่นเนี่ย
เอ็มไออ่ะ
power ชิป M M อะไรไม่รู้ป่ะ
เอ็ม ไอ ใช่ไหม
เออ แม็ก แม็กคอนอะไรที่อ่ะ
ใช่
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ รีวิว <laughs> นี่นะครับ เอ็ม ไอ อืม
เป็นแม็กเอ็มไอ
วันนี้มีคนเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ครับ นี่
เอาเป็นที่อันนี้ที่ใหญ่กว่าเมื่อวานเหรอ
อ๋อนี้ตัวนี้สวย
อยู่ตัวนี้ก็ไปยิงแข่งนะ
ยิงแข่งครับป๋า
ยิงแข่งแต่ว่าเป็นปืนที่มันไม่ใช่แบบชาวบ้านนะ มันชาวบ้านก็ต้องเป็นแบบนี้ธรรมดาชาวบ้าน
ไม่ชาวบ้านนะป๋า อันนี้ไม่ใช่ชาวบ้าน
นี่มันแต่งมาไงถ้าปืนแต่งอย่างเงี้ยเขาจะเป็นพวกชาวบ้านไม่ได้
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นปืนแต่งนี่เป็นปืนที่
โอ้อามันจะมาเอาไหมเนี่ยบอกมันป่ะเนี่ย
มีการปรับปรุง
ไม่ได้บอก
อ๋อถ้าชาวบ้านคือแบบนี้อันนี้ได้อยู่ชาวบ้าน
อืมใช่ใช่ เป็นสี่ห้าธรรมดา government เป็นโกขับอะไรเงี้ยแต่ของชาวบ้านนั่นเอง
อืม
อันนี้จะเป็น บนด้านข้างมัน เหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหม ข้างบนเนี่ยจะเป็นตรงด้าน ข้างๆจะเป็นข้างมันมันทั้งซ้ายทั้งขวา
อืม
โอ้คือทำอะไรกิน
ตัวนี้เป็นสแตนเลส
ไก่ผัด
ครับ
พริก พริกอะไรนะ
โอ้สวยอันนี้ตัวนี้เป็นเหล็กนะมา
ใช่
ช่องป่านี่
บวบหวาน
สี่ห้านี่
เอาไก่ผัดพริกหวาน ไก่ผัดหวาน
สี่ห้าสามแปดซุปเปอร์สุด
ด้วย
เขามาดูแลเยอะตั้งแต่ลงคลิปไปเขาก็ฝากผักมา
ใช่ คือ คือก็ ฝากให้เรามา ทำความสะอาดมั่งเพราะว่า
อ่า
คือปืนพวกนี้บางครั้งเนี่ย มันจะต้อง
อ่า
มันต้องรักษาโดยการ
นะจ๊ะ
ใช้ยางลบ
อ่ะโทรศัพท์อ่ะ
ใช้ยางลบ
ครับ
อย่างตัวม้าที่เป็นสนิมเนี่ยใช้ลบลบลบให้มันให้มันชัดเป็นยางลบพิเศษอ่ะยางลบพิเศษเนี่ยถูถูลบลบแล้วก็ปัดออกเนี่ย
อ่า อืมครับ
ใช้แปรงปัดที่มีแปรงปัดลบลบลบมันจะได้เด่นชัดเพราะว่าสนิมมันกินเงี้ยมันยางลบมันลบออก
อืมครับ
แล้วไม่เป็นรอย
ครับ
เห็นไหม คือเขาก็เขาก็มาให้เราดูอ่ะเพราะว่า
อืม
เราก็ไม่ได้เก่งกาจนะเพียงแต่ว่าเออเราทำนี้แล้วเอ้ยมันก็โอเคไหมมันต้องใช้เวลาไง
มีเทคนิคเยอะนะ
มีเทคนิคมีต้องใช้เวลาเยอะ
อืมอืม
นะ
ครับนี่เลยครับจุดสี่ห้าให้ดูปากกระบอกโอ้โห เบลเลอร์เลย เข้านะเนี่ยเนี่ย แต่ตัวนี้ตัวนี้คือ เจ็ดสิบ ของโมเดลเจ็ดสิบ อันนี้นี้ประมาณแปดสิบขึ้น
อืม ใหม่ๆนี่เป็นรุ่นใหม่แล้ว
ใช่มาล่าสุดเป็นสเลดด้าน
ใช่
ด้าม จี สิบ นะครับว่าอะไรนะไป
นี่เป็น
แม็กเสริม นี่ก็เป็นรุ่นคลาสสิกนะครับ
ใช่นี่เป็นรุ่นคลาสสิก
โอ้โห อืม
ตัวนี้เป็น เอ่อโคนเอ่อ
โทฟี่อะ
เอ่อเอ่อก็
โคครับ
Gold Club Trophy
ใช่ตัวนี้
ใช่ไหม เป็น Gold Club Trophy
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็น government ใช่ไหม
สวย อืม ได้ครับป๋า
ถ้าอยากดูของจริงก็มาเยี่ยมเรา
เดี๋ยวแฟนคลับเขาคิดถึงได้ครับป๋า
อืม นะ โอเค
<laughs> โอเคขอบคุณครับป๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านี่ครับ